ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เราช่อง FreeZing Channel และคลิปแนวนี้เราจะมาทำการสุ่มกาชาตัวใหม่ของ รูปเอเฮนั่นเองนะซึ่งก็จะขอเป็น ID ลองแล้วกันนะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกดสุ่มไปเลยนะ50เพชรแรกโซโร โรบินโอเคสมบัติทองนะตอนนี้ โอ้ทองแดงว่ะถ้าทองทองนี่ก็มีได้ลุ้นนะแบบ50เพชรแรกอาจจะมา32 GR ภูทองโอ้โห ทองแดง3ตัวเลยว่ะ แต่ไม่มีธงทองเลยว่ะโอ้โห โอเค ทางสายโลกแล้วโอเว่นกดไปกดไป โอเอ็กเด็ก อ๋อ ไอ้นี่มันเป็น ID รองไง ผมก็เลยแบบถลุงเพชรได้นะเพราะว่า ID หลักผมเพชรหมดแล้วนะเพิ่งสุ่มตู้ฮูซันไปนะ ID หลักก็คือเอาเศษทองนั่นแหละนะ100เศษแค่นั้นเลย โอเคลูฟี่มาตัวเดียวธงทอง ฟองเยอะ32 GR หัวละผู้แดง มา1ตัว ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไร นั่นเองนะ มาตัวท้ายด้วยนี่ มันจะได้ตัวอะไรวะ อ๋อคูมะ คูมะรีเชน โอเค ตอนนี้เราหมดไปเท่าไหร่150แล้วต่อไป200เพชร ครั้งที่200เพชรครั้งที่4อะไรก็นั่นแหละ ทองทอง14 GR โอ้ผู้แดง ไม่น่าจะได้โอ้ได้เว้ย ได้4ดาวแล้วเป็นซันจิ ตัวสเต็ปตามเคย มา กดไปเรื่อยๆกดแบบไม่มีที่สิ้นสุดโอ้โหนี้ยังไงก็เกลือ ไม่มีสักตัว กดข้ามเลย เอามาแบบ step สุดท้ายของ step ที่1แล้วนะ เดี๋ยวสิ อีก step หนึ่ง step หนึ่งมันมีได้ของเนี่ย อ๋อเป็นเหรียญเหลือ 14% เลือดโจมตีป้องกันแค่นี้ โอเค เพชรเราไม่พอการันตีเลยนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ธงซอง ธงทองสมบัติทองธงทองโอ้โหไม่มีฟอง 27 GR ขอภูทองโอ้โหภูขาว โอ้โหงาตัวสุดท้ายโอ้โห S หมัดฟ้าตอนนี้เราก็หมดไป1 step แล้วนะ เคกดรับของก่อน คือตัวบุ๊กมันการันตีด้วย ใช้บัตรม่วงนะ ก็750เพชร โอเค ขอให้ได้ขอให้โดนนะใน5ใบนี้เพื่อเป็นการ save เพชรแต่ถ้าอยากจะ save เพชรจริงๆคือเราไม่ควรสุ่มนะ แต่ว่ามันแบบ คอนเทนต์ช่วงนี้เกมมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ฝั่งสายมันด้วยโอ้โห กัปตันคิด บุ๊กเป็นสายมาสีฟ้านะเห็นว่าเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ ในการแบบ โดนตีฝั่งล้มมันจะกรณีเดียวกับซันจิบุกเลยนะ โดยฝั่งตีล้มแล้วก็เปลี่ยนเป็น สีที่ชนะทาง มีการตายแบบเลื่อนหนึ่งอะไรก็ เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านทีกันอีกทีนึงนะ ถ้าเราได้นะ อุ้ยทองทอง เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย มาแล้ว ยังไงก็ได้เพราะมีหน้าตู้อยู่ตัวเดียว โอเคแล้วปักเป็นสายวุฒปักเป็นสายหมัดเรียบร้อย รูปมา โมเดลนี่ค่อนข้างที่จะโอ้โห คือตัว10เลยโมเดลแบบนี้ แต่เป็นตัว legend แบบ3สายนะเป็น3สายและ3สี และเป็นตัว3สีตัวแรกมั้งที่ เป็นสีฟ้าเอ้ยเดี๋ยวมันมีตัวกังฟูจูออนพยุงกังฟูที่เป็นตัว3สี แล้วสีเริ่มต้นเป็นสีเขียวมั้งถ้าไม่ผิดเพราะปกติเป็นสีแดงไงตั้งแต่โซโลแล้วก็คิสรุแล้ว โอเคผมน่าจะ ยัดเศษให้ถึงเลเวล80มั้ง อุ้ยขาดนี้อีกอันหนึ่ง <laughs> ขาดอีก5อันเคยละ skill ไปก่อน เราขอลองไปใช้ skill ในโหมดเซิร์ฟเวอร์100นะ อันนี้ skill 2โคดูโซ โอบาดคูดรัว โอ้โห ชื่อนี่ ยากยาก โอเค เหรียญเราใส่เป็นอะไรดีวะ มีแต่3ดูฟี่ ก็เซตนี้แล้วกัน ออเวอร์แท็กเกอร์โอเค เราไปลอง skill ในโหมด Survivor 100 กันดีกว่านะว่า มันเป็นยังไง เอ้ยอันนี้โหมด Challenge Battle โอ้ ตัวอีเวนต์ เป็น ตัว legend หมดเลยนะ โอเคช่างมัน เราไปลองในโหมดโซโล่ เหรอโซโล่100นะ ก็เป็นตัวของรูปเอ็กคือเฮโตนั่นเอง คลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิว skill เอ้ยอาจจะเป็น gameplay เลยเดี๋ยวเพราะว่าคลิปนี้เราได้ตัวมันมาแล้วไงก็ ขออ่าน skill ให้ดูก่อนแล้วกันนะคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าก็ gameplay ล้วนๆเลยตีปกติโอ้ยเร็วอยู่นะเนี่ยเร็วอยู่นะเนี่ยตีไป ระยะก็กลางๆนี่ skill 1โอเคแทงไประยะ ความกว้างค่อนข้างที่จะสั้นนะเป็นแบบท่าแทงแต่ว่าความไกลนี่ไกลเอาเรื่องเลยนะ นี่เราเวลาแต่ตีอันนี้ skill 2โอเคโอเป็น skill กดค้างอุ้ยโหแล้วแรงแล้วแรงแล้วแรงจัดแล้วแรงจัด แล้วดูเหมือนว่าจะเลี้ยวง่ายกว่าชุดของนามิด้วยมั้งนะ เวลาแบบเราเลี้ยว skill นะ โอเคแล้วก็ตี เดี๋ยวตีไปตีไปอันนี้เราเลเวล60นะจะผ่านแบบเซิร์ฟเวอร์100ได้หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันปกติถ้าแบบไม่ใช่ตัว EX มันก็จะผ่านยากหน่อยนะถ้าแบบแค่เลเวล60ไอ้เป็นบรูคไง มีเสริมแก่ง ค่อนข้างจะเฟี้ยวเลย ตีไปโอ้โหตีแรงจัดเลยอันนี้เราเลเวล60เองแล้วเนี่ย แล้วก็ตีตีไปตีไป ตีเรื่อยๆไม่ได้ใส่เหรียญยื่น cooldown skill มาด้วยนะเพราะว่า ไม่มีเหรียญที่จะใส่เพราะเป็น ID รองนั่นเอง โอเค มันเล่นมาแบบ71ตัวแล้วนี่อ่ะโอ้โหรวดเร็วแบบแค่ตีปกตินะ คืออย่างเร็วเราก็ตีหนึ่งตีทีละหนึ่งตีทีละหนึ่งก็เอ้ยใช้ได้อยู่ อันนี้เราทดสอบระยะ skill ไกลเอาเรื่องนะ อันนี้มา skill 2อุ้ยตายอีกแล้ว skill 2ไม่สนพลังป้องกันอุ้ยตายรัวๆตายรัวๆตายรัวๆมันมีสถานะแบบติดแข็งด้วยนะ skill 2แต่ว่า มันตายรัวๆเลย <laughs> โอเค ถึงโมเรียแล้วถึงโมเรียแล้วตีไปหนึ่งหนึ่งสองตี ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง แล้วก็ตีหนึ่ง <laughs> ตีเร็วจัดตีเร็วจัดตีเลย ตีไป โอเคตีไป เราลอง skill หนึ่งเราลอง skill หนึ่ง เฮ้ยเรารอขอลองดู passive แบบล้มเปลี่ยนสีดิ ตีหน่อยโอเคนี่เป็นผี อ๋อผีเห็นว่าทะลุกำแพงได้ด้วยมั้งเดี๋ยวแทงมาอู้ ตายเลยเหรอ เวอร์จัดโอ้โหแล้วดูตีปกติ ตีปกติโอ้นี่เลเวล60นะในหมวดเซิร์ฟเวอร์100คือมันไม่น่าตายนะ แล้วก็ skill เดียวโอ้โห เฮ้ย damage แรงเลยนะขนาดแค่แบบลองในหมวดเซิร์ฟเวอร์100นะแค่เลเวล60ด้วยนะ เราลองไปดู skill กันก่อนเลยดีกว่านะว่า skill มัน มีอะไร passive มันมีอะไรก็อย่างที่เห็นนะ skill หนึ่งก็เป็น skill ท่าแทงระยะไกล skill ที่2ก็ skill กดค้างนะเหมือนสุดของนามิเลยแบบเป๊ะๆเลยเราเริ่มจาก boost ตัวละคร ต่อสร้างความเสียหายโดย critical เพิ่มขึ้นก็ธรรมดา อันนี้ skill ที่1มี เสริมแกร่งนะ12วิแล้วก็มีผลซัดปิวตี gather แรงขึ้นด้วย 100% อย่างนี้นิกะก็โดนนะเนี่ย แต่ว่ามันไม่มีแต่ว่ามันไม่ส่วนลดความเสียหายมัน เป็นแบบแต่เป็นธรรมดา อันนี้ skill ไม่ส่วนพลังป้องกัน มีติดแข็งเราก็ได้เสริมแกร่งด้วยนะทั้ง skill 1ทั้ง skill 2ก็ค่อนข้างที่จะดีเลย มีผลแช่แข็ง6วินาที โอเค ต่อไปไปดู trait กันไฟช็อตกันชิงหัวใจ เมื่อตัวเองล้มลงนะก็จะมีวิญญาณไล่ตามติดแต่รู้สิ่งกีดขวางเนี่ยแล้วเป็น damage เปอร์เซ็นต์เลือด 30%แล้วก็จะมอบถาแช่แข็งสถานะแช่แข็งศัตรูนะ6วิ แต่เมื่อโดนศัตรูทำล้มซัดวิวจะเปลี่ยนเป็นธาตุใดธาตุหนึ่งที่ได้เปรียบ โอเค ยกเว้นขาวกับดำเป็นสอง trait ที่ มันแยกกันทำไมวะ อย่างหนึ่งมีผีไล่ตามอีกอันหนึ่งก็เปลี่ยนธาตุนะ อันนี้เมื่อตัวเองอยู่ในสถานะลมหนาวจะมีปกติไม่ส่วนพลังป้องกัน แต่ไม่ถูกซัดบิวแต่ล้มลง โอ้ ดีว่ะ แต่ว่า มันเหมือนจะไม่มีการสถานะนะ เราเป็นเสริมแกร่งที่ไม่มีการสถานะ ครั้งนี้จะแปลกใหม่นั่นเองแต่ว่า นั่นแหละตีปกติแรงขึ้น เมื่อตัวเองอยู่ในสถานะเสริมแกร่ง จะกันตายแบบเลือดเหลือหนึ่งและสร้างความเสียหายไปได้เพิ่มขึ้น 50%ใช้ได้นะแล้วมียกเลิกเสริมแกร่งด้วย มียกเลิกเสริมแกร่งเมื่อเราโจมตีศัตรูที่ได้เปรียบและย่นเวลา skill 2ด้วย แทนี่มีแบบเด้งเลือดด้วยนะ 7% โอเคสำหรับคลิปก็มีเด้งเลือด 7% สำหรับคิซารุด้วยนะกันได้แบบหลายตัวเลยโอเคสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง FreeZing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน